ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
ใช่ปะ
ได้เดินทางไปต่างจังหวัด แล้วก็มาสังเกตอีกทีหลอดไฟท้ายไม่ติด ซึ่งแน่นอนครับ
เหยียบ
ในกรณีที่ไฟท้ายไม่ติดเนี่ย มันก็จะส่งผลต่อเพื่อนร่วมทาง เพื่อนร่วมถนนนะครับ ก็จะทำให้
ใช่ปะ
ในการที่เราเบรกเนี่ย รถคันหลังเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแก้ปัญหาเบื้องต้นกันนะครับ
เหยียบ
เชิญรับชมครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเช็คหลอดไฟท้าย ว่าขาดหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับ ในกรณีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นที่ สวิตช์ ใต้คันเบรก วิธีแก้ไขให้เรานำวัสลีน ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็มาแต้มที่ บริเวณหน้าสัมผัสของสวิตช์ เมื่อเราแต้มไปแล้ว ให้เราสตาร์ทเครื่องแล้วก็เหยียบเบรก ย้ำแล้วก็ปล่อย ย้ำแล้วก็ปล่อยทำอย่างนี้ไปสักพักหนึ่ง เพื่อที่ว่าไอตัววัสลีนเนี่ยมันจะได้เข้าไป ให้เราเหยียบเบรกแล้วก็ปล่อยประมาณ1นาที เพื่อที่ว่าไอตัววัสลีนเนี่ยมันจะได้เข้าไปซึม ทำให้เกิดการหล่อลื่น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลที่ได้จากการที่เรา ทาวัสลีนไปแล้วเป็นยังไง
เหยียบปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย
ก็สำหรับวิธีนี้นะครับ
เหยียบ
เป็นวิธีที่แก้ปัญหาแค่เพียงเฉพาะหน้านะครับ
ปล่อย เหยียบ
ส่วนในความเป็นจริงเนี่ยเราควรที่จะ
ปล่อย เหยียบปล่อย
ใช้อุปกรณ์ให้มันเหมาะสม
เหยียบ
แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ
ปล่อย
ในสถานการณ์ที่ผมเป็นอยู่คือผมขับรถไปแล้วเนี่ยไฟเบรกไม่ติด
เหยียบ ปล่อย
ผมก็ไม่อยากให้มันเป็นปัญหาต่อเพื่อนร่วมทางเพื่อนร่วมถนน
เหยียบ ปล่อย
เพราะฉะนั้นผมจึงต้องทำคลิปนี้ เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เพื่อนๆรับชมกันครับ
เหยียบ ปล่อย เหยียบ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ
ปล่อย เหยียบปล่อย เหยียบ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วยนะครับ
ปล่อย เหยียบ
สวัสดีครับ
ปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย